สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ลูกค้าให้โจทย์มาว่าอยากจะได้บ๊อบทุย แล้วก็ทัดหูได้ ลูกค้าสั่งที่แรกปั๊บตรงนี้เลยติ่งหูเนี่ย มันสั้นเกิน ถ้าเราจะตัดเท่ากับติ่งหูแล้วมาตรงนี้ มันไม่สวยเป็นน่าเกลียด เพราะฉะนั้นเราต้องเสนอให้ลูกค้าตัดเป็น2ทรงผสมกันนะเป็น graduate bob นะครับ graduate bob ก็คือจะตัดตามหัวติ่งหูสักเซนนึงก็ได้หรือจะชิดหูไปเลยก็ได้ช่างใหญ่จะตัดให้ชิดหูไปเลยนะ แต่ก็ให้มันเทนิดๆนะครับส่วนด้านหลังยกทุยกลางก็พอ ช่างใหญ่เสนอให้ทุยไปถึงนั่นน่ะตึกเนชั่นน่ะ เซ็นทรัลบางนาลูกค้าโอเคไหม <laughs> มาจากบางนานะลูกค้า ก็ศีรษะทุยมาจากบ้านอยู่แล้วนะสวยอยู่แล้ว ตัดยังไงก็ทุยอยู่เนี่ย ผมจะตัดรัวกรรไกรขึ้นไปเลยนะ over scissor cut กรรไกรเหนือหวีไปเลย ยกขึ้นไปเลยนะ1 2 3 4 5ที่ลง1 2 3 4 5ที่ลง1 2 3 1 2 3ให้ความทุยอยู่ระดับกลางไปคงก็พอนะ พวกที่เราไล่ขึ้นไปเนี่ย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แล้วก็ตัดตอนนี้เลย ตัดให้สั้นไปเลย หวีลงมาแล้วตัด ตรงๆไปเลย ตัดให้เป็นฐานบ๊อบอะ ตัดไปเลย แล้วก็อะไรใช้ clipper trimmer ตัดเลยเนี่ย clipper ลง ไปทิ้งพวกกระดอนไปทิ้ง ไปทิ้ง ก็กำหนดความยาวกลางๆไปก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งสั้นขึ้นไปนะ ถ้าลูกค้าเขาไม่สะใจเดี๋ยวเขาสั่งเพิ่มขึ้นอีกได้ สั่งให้สั้นกว่านี้อีกได้ ให้แนบกว่านี้อีก แล้วตัดให้อะไร ต่ำกว่าติ่งหูสักครึ่งเซนนิดๆพอ ตัดไปถามไปมันปลอดภัยสุดอะ ถ้าเราตัดสั้นแล้วมันแก้ไม่ได้ไงสั้นแล้วสั้นเลย หวีลงมาแล้วก็จิกลากลง จิกลากลง จิกลากลง โอ้ทีนี้เราก็อะไร ฟันปลาได้ตรงนี้บริเวณเนี่ย ฟันปลาให้บางเลย1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4พลิกลง1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4พลิกลง1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4พลิกลง1 2 3 4 1 2 3 4ไล่ตั้งแต่ชั้นที่1 2 3ให้มันบางผิวนะ1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็ deep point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  ให้มันกลืน ละมุน คอนเน็ก เชื่อมต่อ ทอเต็มผืน พอตรงไหนมันหนาครับปล่อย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 ยังเหลืออีกกล้องนะอีกยกหนึ่งคือเราสามารถไถแนบทิ้งได้เลยรอลูกค้าสั่งอย่างเดียวถ้าไม่สั่งก็จะทำเสียเวลาเดี๋ยวเขาไปเอาขึ้นมามันวุ่น ทีนี้ก็ลากมา45 องศา ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าแล้ว ชั้นที่หก แล้วก็ยกตั้งขึ้นมาเลย ตั้งขึ้นไปเลยตัดตรงๆให้ผมบางความยาวเท่าไหร่6 นิ้ว แบ่งกีบส้ม ตัดตรงๆเลย เลยเยอะขึ้นไปเรื่อย ตัด ยกขึ้น ผมบางรีบแบนนะมันจะตัดยากนิดนึงก็ไม่เป็นไร ก็ค่อยๆตัดใจเย็นไม่ต้องรีบ ตัดให้หมดตัดให้ละเอียด ยกขึ้นไปเลย ยกขึ้นตัดตรงๆ ตัดไปถึงไหน ตัดไปถึงแค่กลางผมก็หยุดนะ เพราะว่า ด้านข้างก็จะตัดปกหูไว้ ดึงลงมาเลย เกียดผมนะชั้นที่หนึ่งลงมา ตัด ให้มันเสียหน้านิดนึง ด้านหลังก็เชื่อม45 องศาพอยกระติ่ง ชั้นที่สองก็ลากลงมาเลย45 องศาตัด ลากลงมาตัด หวีลงมาก็ตัด เอาหน้าเก่าก่อนนะ หวีลงมาแล้วก็ตัดนะตัดให้หมด ตัดไปลงเชือก แล้วก็พอย เสร็จแล้วก็ใส่หน้ากากลูกค้าต่อ โอเค ประมาณนี้นะลูกค้าข้างๆทัดหูได้ ทัดได้สบาย มาดูข้าง ชั้นที่สี่ยกขึ้น45 องศา ตัดพอย หกเหยียบลากลงมาเลย ตัด45 องศา แล้วก็อะไร ยกผมแนวตั้งขึ้นมาตัด ยกขึ้นตัด ตรงๆเลย ของผมบางไม่ต้องตัดซิกแซก บางจุดต้องตัดตรง ตัดตรง มาดูด้านข้าง ด้านข้าง กรีดลงมา แล้วก็หยุด มือด้านลงมาแล้วตัด ให้มันเทหน้านิดนึง บีลงมาตัด เทหน้านิดนึง ด้านหลังก็เชื่อม ตัด มันจะบ๊อบตรงก็ไม่ใช่มันจะเป็นลูกผสม ถอย ตัด ยกขึ้นมาตัดถอย ด้านหน้าตัดเท่าไหร่ ตกลงลูกค้าแล้ว ประมาณเนี้ยกลางจมูกเลย layer ขึ้นไป สไลด์ลงมานิดนึง ตัด เก็บรายละเอียดนิดนึง ที่มันไม่หมด โอเค ตั้งขึ้น ตัดตรง ครั้งที่สามตั้งขึ้นแล้วตัดตรง upside down ไปด้วยก็ดี เช็คแนวอะไร แนวนอน ตัดแนวตั้งก็เช็คแนวนอนไปด้วยยกขึ้น ยกขึ้น ถอย ถอย แล้วก็ตัด สวยแล้วก็พอ ไปทำจุดอื่น ข้างหน้าก็สไลด์ใหม่ ลากลงมาเลยตัดประมาณกลางจมูก เห็น guideline ไหมเนี่ยตัดเท่า guideline เนี่ย ปั๊บ หรือลงมา45 องศาก็พอนะ ถ้ายก90 องศามันสูงเกินมันจะบาง เราต้องการจะให้มันกรอบหนาๆผมหนาๆนะ ยาวไปนิดนึง สไลด์ออก ดูจอนซ้ายขวาเท่ากันก็ไปเลย เหลืออะไร upside down ฝั่งเนี้ย เราจะไม่ทำตัวเนี้ย upside down ขึ้นมา ถอย นิดนิด up ขึ้นมาเลย ตัดตรงๆเลย วีเสยมาหลังบ้าน ยกขึ้น ถอย ยกขึ้น90 องศา ยกเช็คดู center เนี่ยตรงเนี้ย ตัดตรงๆเลย ความยาวเท่าไหร่7 นิ้ว เกินเกียร์ตัดทิ้ง ยกขึ้น เกิน7 นิ้วตัดทิ้ง ถ้าต่ำกว่า7 นิ้วอ่ะความทุยอยู่แถวๆสวนหลวงร9มันจะไปถึงบางนานะ เนี่ยตรงให้มันถึงบางนาให้ได้ตรงเนี้ยอย่าสั้น หวีลงมา ยกขึ้นแล้วตัดไปปลายทิ้ง มันโค้งตามรูปศีรษะ โค้งนิ้วนิ้วโค้งเลย โค้งนิ้วตามรูปศีรษะนะ มันจะได้ยิ่งทุยขึ้นไป ช่วยหลายๆอย่าง ยกขึ้นมา มีไม่มีก็ตัดไปเล็มๆ ตัดให้มันหมด ให้มันเข้ารูปเข้าทรง7 นิ้ว เลย7 นิ้วตัดทิ้ง สีเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆนะ60 บวก ถึงจะได้นะทรงนี้แต่ช่างใหญ่มาในกรณีพิเศษ VIP 30ก็มาแล้ว เป่าให้แห้งให้ตกธรรมชาติ แล้วเรามาลงเทคนิคมันจะสวยนะ ถ้าเราไปใดมันจะมองไม่เห็นความจริง พวกผมซ่อนผมงอพวกเนี้ย ผมที่มันซ่อนอยู่หลังใบหูพวกเนี้ย ตัวเนี้ยลากออกมา ลากออกมาตัดให้หมด ค่อยๆใจเย็นๆซ่อนอยู่ลากออกมาเห็นไหมเนี่ยที่มันยาวเนี่ยที่มันซ่อนอยู่ตัดให้หมด ตัดให้หมด ไม่ใช่ว่าตัดไปแล้วลูกค้าต้องไปนั่งเล็บเองที่บ้านเองมันไม่ใช่อะ แล้วก็เสียเวลานิดนึง ตัดให้ละเอียด แต่หน้าไปหัวผมมันหนาใช่ไหมแล้วก็กรีดออก ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง back scissor เฉพาะจุด ให้มันมีเส้นสั้นเส้นยาว เห็นไหมเนี่ย แล้วก็กรีด ระวังจิ้มตาลูกค้าค่อยๆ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  บางยังสวยยังลองทัดหู ทัดหูดิสวยไหม ลองทัดหูโอเค สวยเข้าซอกมุมได้ดี เนี่ย ที่มันเกินตรงนี้ตัดทิ้งเลยไม่ต้องไปบอกลูกค้านะตัดทิ้งเลย เขาก็จะทัดประมาณนี้เลยขนอ่อนบริเวณก่อนด้านซ้ายอ่ะไถทิ้ง ไถให้มันชิดโคนจอนิดนึงเนี่ยตรงเนี้ย ไถออกนะ เรารีบไปไถฝั่งด้านขวาเลย ไถออกให้เขา มันรกมันรก ด้านซ้ายสวยแล้วก็มาดูด้านขวาต่อ เห็นไหมลากๆออกมาเนี่ย หน้าหูหลังหูนะลากออก ลากออกแต่มันเหลือปะเนี่ย เนี่ยเหลืออยู่12 เส้น หลังไม่หูตัดทิ้ง ตัดชั่ว ตัดทิ้ง ถ้าผมบางช่างใหญ่ก็จะตัดละเอียดนะตัดละเอียดคูณ2เนื่องจากถ้าตัดหยาบๆมันตัดไม่หมด ตัดเร็วก็ไม่ได้ค่อยๆตาม scissor เข้าไปเนี่ย ค่อยๆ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  แล้วก็อะไร ตาม scissor ไป พอ ชั้นที่สองมันหนา มันหนาในสายตาช่างก็ back scissor นิดนึง ค่อยๆ back เจ้าสัวอยู่กี่เดือนครับเนี่ย เจ้าสัวอยู่กี่เดือน2 เดือนพอไหม
3 เดือน
เอา3 เดือนเลยเหรอแสดงว่าดูคลิปมาเยอะเลย จะหลอกสองเดือนไม่ได้เลย ความทุยมันได้3 เดือนนะการันตีให้เลย อยู่ยาวๆไปเลยอยู่หลังสงกรานต์ยังสวยอยู่ stroke cut Back scissor อย่า back เยอะนะเดี๋ยวมันบางถ้าบางตรงหูโป่อีกไม่สวยอีก ต้องให้มีความหนาพางไปหูด้วย ข้างหน้า ดึงดูจอนซ้ายขวาเลย ยาวนิดนึง ข้างหน้าพอนะประมาณนี้ กลางจมูก ปัดสวยไปหลังบ้านได้ สวยไปบางนาได้สบาย สั้นมันจะสวยไม่มามันจะเป็นกันสาดอยู่ตรงนี้อีก ประมาณนี้แหละ ขอกระจกหน่อยนะ ด้านหลังความทุยพอไหม อันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ เห็นไหมความทุย ประมาณนี้นะข้างหลังเจ้าสั้นกว่านี้ก็บอก ยังได้อยู่ กันถ่ายเกียนๆได้เลย
ไม่เอาสั้นกว่านี้เดี๋ยวคอยาว
เอาเหรอตอนนี้คอยังพอได้ยังสั้นอยู่นะเอาประมาณนี้แหละ สั้นกว่านี้ก็จะเป็นทรงเฝ้าบ้านแล้ว เดี๋ยวไถคนอ่อนทิ้งหน่อยคนอ่อนเยอะมากเลยไถ3 รอบยังไม่หมดเลยเนี่ย ทำไม ไถไหม ลูกๆผมอะมองแทบไม่เห็น แต่เราก็ไถเรียงหน้ากระดานไปเลยนะแถวที่1 2 3เนี่ย ไถไปเลย ยาวครับ ค่อยๆไล่ขึ้นเลย หลังไม่ผมมันหนาครับ ดิฟพอยต์เข้าไปเลย นิดนึง นิดนึง ตัวเนี้ย ดูมันยาวครับดิฟพอยต์ไปนิดนึง มันเหมือนจะจบแต่มันยังไม่จบนะ มันยังไม่สวยแล้วอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งใด หมูมันมี2-3 สีมันจะลางๆนิดนึง เราตัดให้มันกลืนๆกันนะ ดูนะครับ กดน้ำหนึ่ง ใส่แบ็คไปไหมสเปรย์
นะ
ได้นะใส่ทุกอย่างเลยนะ ก็คือมันจะแข็งนะ
นะ
จะแข็งอยู่ทรงทั้งวัน
ไม่เอาแข็งมาก
ธรรมชาตินะ เอาตัดตรงนี้ให้วัยรุ่นหรือเอาผู้ใหญ่
เอาวัยรุ่นดีกว่า
โอเคโอเคจะได้สดชื่นเลยนะ จะได้สดชื่นนะ แล้วผมใส่โฟมนิดหน่อยแล้วกัน ใส่พอให้มันอยู่ๆนิดนึง ถ้าไม่ใส่เลยมันจะไม่อยู่ มันกรอบๆนะ ขึ้นมา เพื่อ control ปลายผมนิดหน่อยไม่ต้องเยอะ จำไว้ว่าลูกค้าต้องการวัยรุ่นหน่อยไม่เอาแก่ ก็อย่าไปทำแก่ให้เขาไม่เอา เสร็จนะ คุยๆมาหลังบ้าน ข้างหน้าก็ ปาดไปข้างๆ มีไปข้างหลังด้วย จอนก็สะบัดไปข้างหน้าฟึด ฟึดไปนู่น ตอนนี้ก็พอ พอ ข้างหน้าก็โกยๆมา โกยๆให้ไปวิ่งมาหลังบ้านนะ ข้างหน้าก็ บีไปข้างหน้านะ จับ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  ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธิน52วงเล็บซอยทหารอากาศนะ แขวงคลองถนนเขตสายไหมกทม ถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตู4เดินเข้าซอยนะ50 เมตรนะร้านอยู่ขวามือ ถ้านับเป็นอาคารพาณิชย์ก็ห้องที่7นะนับจากแว่นท็อปเจริญนะ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับ ช่างใหญ่เก็บตังค์นะ 1,000 บาทต่อหนึ่งทรง ยืนยันกับประชาชนไปว่าตัดฟรีหรือเสียตังค์
เสียตังค์
เสียตังค์นะ อย่าโทรมานะคนไหนอยากจะตัดฟรีช่างใหญ่ไม่มีนี่ช่างใหญ่ขอความอนุเคราะห์ขออนุญาตลูกค้าถ่ายคลิปวิดีโอเฉยๆ สอนลูกศิษย์ FC ให้ชมมาทั่วโลกแบบฟรีๆ เมื่อเช้านี้ก็ส่งออกลูกศิษย์ไปสวีเดนแล้วได้ผัวฝรั่งมาคนหนึ่ง ชื่อช่างนุชนะ ช่างนุชอุดรธานีมาเรียนตัดผม30 วันนะ จะตัดผมมาช่างนุชก็ไปนู่นนะไปหาช่างนุชที่สวีเดนนะ เมื่อเช้าก็โทรมาจากสายไหม อยากจะได้ลูกศิษย์ช่างใหญ่อยู่แถวสายไหมมีไหม บอกลูกศิษย์ช่างใหญ่ก็ไปอยู่ต่างจังหวัดหมดแล้วกรุงเทพก็มีน้อยมีไม่กี่คน หลักสี่ก็มีคนหนึ่ง ลาดพร้าวก็มีคนหนึ่ง มหาชัยก็คนหนึ่ง อ้าวจำตัวเองได้ไหมเนี่ย ดูข้างหลังมองเห็นไหมเอาจับ มองเห็นไหมเป็นความทุยไหม มันไกลไปถึงไหนถึงชลบุรีไหม นะ ถึงกม 25ก็พอไหม ก็ผมฉีดสเปรย์อ่อนๆให้นิดนึงนะให้มันอยู่ทรงหน่อยไม่ให้มันแข็งมากก็สามารถขยับได้ก็เผื่ออยากจะขยับตรงไหนนะชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เป็นกำลังใจให้ช่างใหญ่ด้วยนะ ตรงนี้มันดูหนาไปนิดนึงมันเข้ม สีมันเข้มตรงนี้ คือมันเท่ากันแหละซ้ายขวาแต่ว่ามันเข้มในเมื่อมันเข้มแล้วก็ทำให้มัน soft ลงไปได้ตรงนี้เอาฟันปลาสับ นิดนึง มัน soft ๆเลย ให้มันใกล้เคียงกับฝั่งเนี้ย นะ เราบริหาร3สี4สีให้มันกลมกลืนที่สุดลงตัว นะ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
สมพร
ขอบคุณคุณสมพรขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ อยู่กับลูกหลานปี100 ปี
ค่ะ
ครบ100 ปีมันตัดผมฟรีช่างใหญ่นะ <laughs> เดินให้ได้เหมือนแบบนี้แหละนะ วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย